เอาล่ะนี่ครับผู้ชม และตอนนี้เนี่ยเราก็มาอยู่ที่ดาวอังคารแล้วนะครับผม ดูจากข้างล่างดิ เป็นสีส้มเลยฮะ เอาล่ะกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผมตอนนี้ไปแค่เริ่มเกม Minecraft นั่นเองนะครับ และวันนี้นะครับผมเราก็จะไปสำรวจนอกโลกกันนะครับ ก็ในวันนี้เนี่ยคุณผู้ชมเราก็จะไปสำรวจดาวอังคารนั่นเองครับเอาเป็นว่าอย่างแรกเลยนะครับผมเดี๋ยวดูก่อนแล้วกันว่ามันมีชุดอะไรบ้างนะครับไหนดูซิตรงนี้ก็จะเป็นแบบชุดอวกาศเนี่ยผมนี่อันนี้ก็จะเป็นหมวกใช่ไหมจัดมาเลยฮะแล้วก็ตรงนี้เนี่ยมีเป็นชุดสีส้มด้วยเหรอเฮ้ยอาจจะเหมาะกับงานนี้ก็ได้นะเดี๋ยวลองใส่ดูก่อนแล้วกันนะครับผมแต่ละอันเนี่ยโอเคมีประมาณนี้เนาะอย่างแรกเลย อันนี้ก็จะเป็นหมวกของเรานะครับนี่น่ารักจัดอะ <laughs> ก็จะเป็นแบบหมวกกระจกแบบนี้เลยนะครับผมแล้วก็ไหนลองใส่สีขาวด้วยก่อนดิอ่ะหน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้นะครับแต่แบบถ้าเราจะไปดาวอังคารเนี่ยมันจะเป็นสีส้มใช่ไหมล่ะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราเปลี่ยนเสื้อเป็นสีส้มดีกว่านะครับนี่จะได้เข้าธีมเนี่ยครับผมโคตรเท่ฮะแล้วก็ไหนขอดูชุดสีฟ้าหน่อยดิใส่เข้าไปนะครับอันนี้มันแปลกๆคุณผู้ชมเหมือนจะไปดำน้ำเลยเอาเป็นแบบว่าสีส้มแล้วก็กางเกงกับรองเท้าเนี่ยเป็นสีขาวแล้วกันนะครับเอาล่ะดูซิอย่างต่อไปเนี่ยมันก็จะเป็นยานอวกาศของเราเนี่ยผมซึ่งโอ้โหทำไมมันเยอะจังวะเนี่ยขอเยี่ยมมาดูก่อนละกันครับเยอะจัดอะคุณผู้ชมเอาเป็นว่าอย่างแรกเลยละกันครับก็จะเป็นแบบว่า Lunar Shuttle เหรอวางไปดีครับเจ้านี้อันนี้ก็จะเป็นแบบยานอวกาศอันแรกของเราเนี่ยครับผมขนาดก็ไม่ได้ใหญ่มากนะครับแล้วถ้าเป็นอย่างต่อไปล่ะครับนี่อันนี้ก็จะเป็นแบบว่าสีฟ้าเหรอไหนลองวางดูดิจับไปดิครับอันนี้ก็จะใหญ่ขึ้นมาแล้วนะครับผมแล้วก็ตรงฐานเนี่ยมาดูอลังการกว่าด้วยนะครับไหนดูด้านบนดินี่อันนี้ก็จะเป็นห้องนะครับผมอย่างต่อไปอันนี้ก็จะเป็นสีม่วงนะครับสีม่วงเหรอน่าจะสวยนะผมว่านี่ไงอุ้ยสวยจัดเลยอ่ะคุณผู้ชมดูสีม่วงดิโคตรเท่ฮะอันนี้ดูล้ำไปเลยอ่ะข้างในเหมือนเป็นหุ่นยนต์เลยฮะอย่างต่อไปอันนี้คืออะไรอ่ะไวเวนเจอร์เหรอฮะไหนลองจัดดูดิเฮ้ยโอ้โหคุณผู้ชม <laughs> อันนี้คือแบบโคตรใหญ่อะฮะใหญ่จริงใหญ่จริงแต่ผมว่ามันมีใหญ่กว่านี้ว่ะแฟร์ไฟเยอร์เหรอต้องลองดูฮะเอ้ยอันนี้เล็กจัดเลยเดี๋ยวนะขอดูข้างในหน่อยเล็กขนาดนี้เลยเหรอมันจะไปอวกาศได้ปะเนี่ยปึ๊บอ่ะแต่ก็มีเครื่องนี้นะครับผมซึ่งอันนี้เนี่ยมันก็น่าจะขึ้นไปได้แหละแต่เล็กเกินเอาเป็นว่าอย่างต่อไปเลยแล้วกันฮะไหนดูซิเฮ้ยอันนี้แบบรู้สึกถึงความใหญ่เลยฮะแต่ว่ารูปร่างมันดูแปลกๆเหมือนกันนะเนี่ยดูแบบว่าแบนๆเนี่ยครับผมไหนดูข้างในดิมันเป็นยังไงบ้างครับนี่ข้างในก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้เลยนะครับผมมานึงขึ้นมาไงอ่ะอ๋อนี่ไงมีปุ่มเนี่ยครับผมนี่อันนี้คือข้างในนะครับก็ชั้นบนสุดของเรานี่เป็นแบบนี้เลยครับผมเอาเป็นว่าเดี๋ยวขอทุบตัวนี้ออกก่อนละกันอ่ะวางคืนไปฮะแล้วก็สุดท้ายนะครับผมนั่นคือ Big Far Land Rocket นะครับนี่ดูจากชื่อแล้วแบบอลังการแน่นอนอ่ะก็ต้องลองดิครับวางไว้ตรงนี้เลยได้หรือเปล่าวะเฮ้ยเดี๋ยวนะทำไมทุกอย่างมันดูค้างไปวะอ๋อคือแบบมันใหญ่จัดเนี่ยครับผมใช้เวลาวางเหรอเฮ้ยดูดิใหญ่เท่าปราสาทหลังนึงเลยมั้งเนี่ยโอ้โหอะไรมันจะใหญ่ขนาดนั้นนะฮะคุณผู้ชมข้างในคือแบบมีห้องเป็นร้อยอ่ะเกินไปหรือเปล่าเอาเป็นว่าที่ผมจะเลือกเนี่ยเอาเป็นอันนี้ละกันนะครับทีนี้เนี่ยคุณผู้ชมไปนึงนะเราต้องเตรียมของนิดนึง telescope นะครับผมอะไรกันรู้สึกว่าจะต้องใช้พวกนี้ด้วยนะครับแล้วก็ไหนดูนี้ดินี่คุณผู้ชมมันก็จะมีธงด้วยนะครับในอันนี้เนี่ยเอาไว้แบบเราไปปักธงกันดีกว่าน่าสนใจฮะแล้วก็จะเป็นรถ buggy นะครับเอาล่ะไหนดูซิเราจะขึ้นมาได้ยังไงนะครับผมเจ้าวันนี้กดเปิดนะครับฟื้บขึ้นมาครับผมเอ้ยได้นะ ขึ้นไม่ได้เหรอเอาใหม่เราต้องปีนขึ้นมาก่อนใช่ไหมแล้วก็เล็งปุ่มตรงนี้นะครับกดขึ้นมาเอ้ยเดี๋ยวจะขึ้นน่ะเอาใหม่เอาใหม่โอเคบินขึ้นมาได้แล้วครับผมและอย่างต่อไปเราจะต้องใส่เชื้อเพลิงนะครับในการขึ้นไปด้านบนเนี่ยเชื้อเพลิงของเราก็จะเป็น gunpowder นั่นเองใส่ตรง hopper ไปเลยครับฟืบนี่อัดเข้าไปครับผมใส่เข้าไปเลยน่าจะได้นะฮะขึ้นมาด้านบนนะครับผมไหนดูซิอันนี้ก็จะมีกล่องเหรอแล้วก็นี่ไงมา Rocket Control นะครับสามารถกด launch ได้เลยนะครับผมมันก็จะเป็นการออกไปนอกโลกแล้วนะครับมาเจ้านี้3 2 1ไปดิครับเราจะออกนอกโลกกันคุณผู้ชมไปยันดาวอังคารนะฮะเอ้ยได้ทำไม bug เงี้ยเอาล่ะมาเจ้านี้เนี่ยมันจะออกมานอกโลกแล้วนะครับผมได้ achievement ด้วยเมื่อกี้เนี่ยอะเดี๋ยวนี้กำลังขึ้นมานะครับโอ้โหเดี๋ยวมันยังไม่หยุดเหรอต้องรอตรงไหน altitude ก่อนนะครับผมใกล้แล้วใกล้แล้ว3 2 1นี่ไงหยุดนิ่งแล้วนะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยเราก็อยู่บนอวกาศแล้วนะครับผมเฮ้ยดูดิเราลอยเลยอะแบบว่าไม่มีแรงโน้มถ่วงนะครับขอออกไปข้างนอกหน่อยได้ไหมครับฮัลโหลคุณผู้ชมดูดิและนี่คือโลกของเรานะครับโอ้โหโคตรใหญ่อะตรงไหนคือประเทศไทยครับเนี่ย <laughs> ดูไม่ออกเลยนะครับผมฮัลโหลมีประเทศไทยหรือเปล่าอาจจะอยู่แถวตรงนี้ก็ได้นะครับซึ่งจากวันนี้เนี่ยอยู่นอกโลกของจริงแล้วนะรอบๆนี้เนี่ยคุณผู้ชมมันก็น่าจะมีแบบดาวต่างๆนะครับเนี่ยอันนี้ก็จะเป็นดวงจันทร์ของเราใช่ไหมดวงอาทิตย์เหรอซึ่งจากวันนี้เนี่ยเรามาตั้งtelescope ดีกว่านะครับแล้วก็ไหนดูซิมีอะไรบ้างฮะตัวนี้ก็จะเป็นดวงจันทร์นะครับนี่ไงดาวอังคารของเราเนี่ยครับผมมีอะไรอีกปะมีแค่2อย่างเหรอเอาเป็นว่าเราจะไปที่นี่เลยฮะสีส้มเนี่ยแล้วก็น่าจะต้องใส่เป็นแบบอันนี้หรือเปล่าวะ save พิกัดไว้ฮะนี่ไงพิกัดไปที่มาร์สนะครับผมไปที่ดาวอังคารนั่นเองแล้วก็เราจะเข้าไปข้างในฮะไหนดูซิใส่ตรงนี้เข้าไปเนี่ยครับผมนี่ไงน่าจะได้นะแล้วก็ไปกันเลยครับไปยังดาวอังคารเนี่ยครับผมไปถึงปะวะต้องลองต้องลองเจ้านี้กำลังพุ่งมาแล้วฮะเอาล่ะนี่คุณผู้ชมแล้วตอนนี้เนี่ยเราก็มาอยู่ที่ดาวอังคารแล้วนะครับผมดูจากข้างล่างดิเป็นสีส้มเลยฮะตอนนี้คือแบบกำลังลงจอดปะโหนี่ไงกำลังเสียงดังเลยฮะซึ่งเราก็ไม่รู้เหมือนกันนะผมว่าที่นี่เนี่ยมันจะมีอะไรบ้างฮะเจ้านี้หยุดก่อนแล้วกันแล้วก็ออกมาดูข้างนอกครับผมดาวอังคารของเราอ่ะเฮ้ยเป็นสีส้มแบบนี้เลยฮะซึ่งถ้าเราอยู่นอกโลกแบบนี้เนี่ยพวก monster มันจะตายหรือเปล่านะครับสมมติเป็น creeper แล้วกันวางไปตรงนี้ครับผมเฮ้ย creeper คือแบบขาดอากาศหายใจฮะแล้วก็ตายไปเดี๋ยวขาวนี่เรียบร้อยเลยครับผม <laughs> item ก็จะลอยไปแบบนี้เลยนะครับแล้วถ้าเป็นแบบsnow golem ล่ะจะรอดหรือเปล่าแบบมันไม่ต้องใช้อากาศหายใจนี่ใช่ไหมสร้างไปแบบนี้ครับปุ๊บนี่เฮ้ยมันก็ไม่รอดเหมือนกันว่ะตายเลยฮะไม่รู้สึกทำไมมัน lag จังวะแป๊บนึงปรับเหลือแค่2ก่อนแล้วกันนะครับ lag จัดเลยคุณผู้ชมเดี๋ยวเราลงไปข้างล่างดีกว่านะครับถ้ามัน lag ขนาดนี้เนี่ยแป๊บนึงนะกดตรงนี้แล้วก็กด land ไปครับผมนี่ให้มันลงไปข้างล่างฮะไปถ้าลงไปจอดแล้วเนี่ยมันน่าจะดีกว่าเดิมปะเนี่ยคุณผู้ชมกำลังลงมาแล้วฮะและข้างล่างนี้ของเราเนี่ยครับผมนั่นคือดาวอังคารนั่นเองมันจะมี monster อะไรหรือเปล่าวะไม่แน่ใจเลยลงมาจอดครับเจ้านี้เฮ้ยระเบิดหรือเปล่าวะเนี่ยบึ้มไปครับผมเกินไประเบิดทีค้างเลยฮะอะไรวะเนี่ยเกมจะดับหรือเปล่าโอ้โหคุณผู้ชม lag จัดเลยอะไม่ไหวนะแบบนี้เอาล่ะคุณผู้ชมเมื่อกี้เนี่ยก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าทำไมมัน lag นะผมแต่ว่าตอนนี้ก็พอจะเล่นได้แล้วครับมาเดี๋ยวเรามาสำรวจกันเลยดีกว่าเนี่ยครับผมที่ดาวอังคารของเราเนี่ยมันจะมีอะไรบ้างนะครับโอ้อย่างแรกเลยขอปักธงก่อนเลยฮะเจ้านี้ ปักธงไปดิครับเอ้าได้นะปักไม่ได้เหรอทำไมปักไม่ได้อะหรือว่าต้องเป็นบล็อกอื่นหรือเปล่าวะมันจะเป็นการง้างปะแล้วก็ปักลงแบบนี้ครับนี่ไงปักได้แล้วครับผมเฮ้ยตัวอะไรวะเนี่ย What the fuck เหมือนจะเป็นสิ่งมีชีวิตที่อยู่ในดาวอังคารนะครับผมคืออะไรอ่ะจิ้งจอกเก้าหางอย่างนั้นเหรอเฮ้ยดูดิมีอะไรเพียบเลยฮะโอ้โห lag จัดคุณผู้ชมได้เกินไปหรือเปล่าทำไมมัน lag จังวะเนี่ยพอเจอม็อบแล้วแบบ lag จัดเลยอ่ะเอาเพราะว่าตอนนี้เนี่ยเราปักธงแล้วเนี่ยผมเดี๋ยวเราจะมานั่งรถเล่นดีกว่าคุณผู้ชมนี่รถ buggy นะครับซึ่งเดี๋ยวขอเราวางก่อนเอาวางไม่ได้เหรอหรือว่ามันต้องวางแผนนี้ก่อนหรือเปล่านะครับแป๊บนึงแบบนี้ผมแล้วก็ buggy ของเรานี่ไงไหนดูสิเฮ้ยคุณผู้ชมขับไม่ได้ว่ะได้แค่แบบหมุนทิศทางอะฮะขอเช็คแป๊บนึงอ๋อนี่ไงไม่มีเชื้อเพลิงครับผมเดี๋ยวเรามาทำเชื้อเพลิงกันดีกว่าก็อย่างแรกเลยเดี๋ยวขอลองต่อเชื้อเพลิงก่อนละกันนะครับประมาณนี้ปะ ประเด็นนึงอันนี้ก็จะเป็นพลังงานถ่านนะผมแล้วก็เราจะต่อท่อมาครับต่อมาประมาณนี้เลยกันฟืบนี่ไงต่อท่อมาแล้วนะครับผมได้ป่าวะตรงนี้เนี่ยมันก็จะมีไฟส่งมาแล้วฮะแล้วถ้าเราเชื้อเพลิงเนี่ยมาต่อโดยตรงเลยล่ะใส่แบบนี้นะครับผมได้ปะได้ปะเอาล่ะเจ้านี้รถเราก็จะมีเชื้อเพลิงแล้วนะครับนี่ไงเพิ่มมาแล้วคุณผู้ชม20 กว่าเปอร์เซ็นต์แล้วฮะไหนลองนั่งดูดิมันจะเป็นไงครับผมเจ้านี้ไปเฮ้ยคุณผู้ชมแรงเหมือนกันนะเนี่ยโอ้ย lag จัดแล้วผมและนี่คือรถ buggy ของเรานะครับนี่เป็นไงโคตรแจ่มเอ้ยเนี่ยพอเจอ monster คุณผู้ชมมันจะ lag เลยเกินไปหรือเปล่าคือแบบคอมผมก็ไม่ได้กากนะเว้ยแต่ lag จริงไม่รู้ทำไมฮะอ๋อคุณผู้ชมถ้าเราเจอ monster แล้วมัน lag เนี่ยเดี๋ยวปรับเป็น peaceful ไว้ละกันนะครับไหนดูซิมันจะดีขึ้นหรือเปล่าอ่ะจากวันนี้รถของเรานะครับขี่ขึ้นมาครับผมออกมาก่อนแล้วกัน <laughs> เมื่อกี้ก็ขี่รถไปแล้วเนี่ยผมมาเดี๋ยวเรามาสำรวจกันดีกว่าเอ้ยไอตัวนี้ไม่ยังเจออยู่นี่หว่าไม่เกี่ยวกับโหมดความยากแล้วฮะแล้วมันจะมี monster อะไรอีกหรือเปล่านะอันนี้ปะนี่ alien villager นะครับเฮ้ยคุณผู้ชมดูดิมันก็จะเป็นแบบ villager หัวโตอ่ะแล้วก็เป็นสีฟ้านะครับแต่ว่าพอมันอยู่ดาวดวงนี้มันเจ็บว่ะเฮ้ยอะไรวะเนี่ยเอเลี่ยนจริงหรือเปล่าไม่น่าเลยฮะอุ้ยตายไปครับผมแล้วถ้าเป็นดาวอังคารเนี่ยมันจะมีเหมืองหรือเปล่าวะเหมืองบนดาวอังคารนะครับเฮ้ยเดี๋ยวนี้คืออะไรอ่ะเป็นน้ำแข็งเหรอฮะไหนดูซิดูดมานะครับอ๋อนี่ไงเป็นน้ำแข็งปกติเลยนะครับผมแสดงว่าที่นี่เนี่ยมันหนาวมากเลยนะดูดิมันกลายเป็นน้ำแข็งไปเลยอ่ะนี่ไงน้ำแข็งเต็มเลยฮะเดี๋ยวนี้ warp เรามาดูข้างล่างแล้วกันนะครับนี่ไงมันจะมีเหมืองจริงด้วยนมแล้วก็เหมือนจะมีแร่ที่เราไม่รู้จักเหรอเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเป็นครีเอทีฟฮะขอเราปักไฟเช็คแป๊บนึงอันนี้คือแร่อะไรอ่ะดูดมาเนี่ยครับผมแร่ tin เนี่ยครับผมแล้วอันนี้ล่ะดูดไหมครับปึ๊บแร่อลูมิเนียมนะครับผมเฮ้ยมีแร่ใหม่ว่ะเจ้านี้แต่เหมืองเนี่ยก็ยังเหมือนในเกม Minecraft ปกตินะครับลึกลงมาข้างล่างเนี่ยครับผมนี่ก็จะเป็นแบบนี้เลยแล้วจะมีแบบตกโลกปะอยากรู้อ่ะขุดลงไปฮะเจ้านี้ลงไปลงไปมันจะมีตกโลกหรือเปล่าเฮ้ยเนี่ยอันนี้ก็มีตกโลกตามปกติเลยฮะนี่ไงเจอไอ้ตัวนี้ใหม่แล้วนะครับตกลงมันคือตัวอะไรวะเนี่ยฮัลโหลขอดูหน่อยครับ sand fox นะครับผมหมาจิ้งจอกเหรอหมาจิ้งจอกทะเลทรายนะครับบนดาวอังคารเนี่ยมันมีสิ่งนี้อยู่อย่างนั้นเหรอเวลาอยู่บนดาวอังคารเนี่ยเราก็จะกระโดดเด้งดึงได้แบบนี้เลยนะฮะมีอะไรอีกหรือเปล่านะให้ลองเล่นเนี่ยคือเดิมทีเนี่ยอันนี้มันจะเป็นmod อันนี้นะครับผม The Space Age mod เนี่ยแต่ว่าผมเนี่ยลง mod อื่นเพิ่มด้วยฮะอันนี้ก็จะเป็น mod อวกาศอีกอันหนึ่งนะครับผมซึ่งมันจะมีอะไรอีกหรือเปล่านะอ๋อเนี่ยมันก็จะมีอุปกรณ์เพิ่มเนี่ยครับผมไทเทเนียมเหรอ volcanic นะครับแล้วถ้าเป็นแร่เดิมล่ะเอ้ยไม่เห็นมีตรงนี้เลยคุณผู้ชมหรือว่ามันอยู่ด้านหน้าหรือเปล่าวะพวกแร่ตรงเนี้ยใช่หรือเปล่านะไม่เห็นจะมีเลยฮะแสดงว่ามันเสกไม่ได้ดิเฮ้ยอันนี้คือ meteor เหรออุกกาบาตนะครับคืออะไรอะเสกได้เหรอเจ้านี้เฮ้ยผู้ชมเราโยนออกมาได้ว่ะมันก็จะเป็นแบบอุกกาบาตนะครับพอโยนลงพื้นเนี่ยมันก็จะระเบิดเนี่ยครับผมเอาเพราะว่าตอนนี้เนี่ยถ้าผมอยากกลับโลกอะไหนลองมาดูดิวางไว้แบบนี้นะครับปุ๊บนี่ยานอวกาศของเราเนี่ยผมเราจะหนีกลับโลกกันนะเพราะว่าที่นี่เนี่ยมัน lag จัดเลยไม่นะไม่อยากอยู่แล้วอะไป เราต้องกลับโลกให้ได้ฮะหนีไม่อยู่แล้วที่นี่เนี่ยตั้งพิกัดช่างพิกัดมาก่อนแล้วกันเนี่ยครับผมพุ่งขึ้นไปก่อนเลยไม่เอาแล้วมันแหลกเกินดาวอังคารเนี่ยเหนียวมาได้แล้วนะครับผมอยู่บนอวกาศปุ๊บมันลื่นขึ้นหรือเปล่าวะน่าจะนิดนึงแหละมั้งไม่แน่ใจครับผมถ้าอยากลื่นจริงๆน่าจะต้องกลับโลกอ่ะเอาล่ะกำลังจอดนิ่งนะครับนี่ไงหลุดออกมาแล้วครับผมแล้วก็ทีนี้เนี่ยถ้าเราจะกลับใช่ปะน่าต้องตั้งพิกัดก่อนนะครับผมนี่เป็น telescope นะกับ memory card นั่นเองวางไปเลยฮะไหนดูซิโลกของเรานี่ไงใส่พิกัดเข้าไปนะครับ Earth ครับผมแล้วก็เราจะหนีกลับแล้วใส่ไว้ตรงนี้ไปเลยฮะหนีจากความแหลกกันดีกว่าไอ้ดาวสีส้มเนี่ยไม่เอาแล้วแล้วก็นี่ไงคุณผู้ชมกลับมาได้แล้วครับดูดิข้างล่างนี้เนี่ยก็จะเป็นโลกเดิมของเราแล้วฮะคิดถึงจะจัดเนี่ยครับผมเอาล่ะนี่กลับสู่โลกกันอีกครั้งหนึ่งนะครับเออว่ะอยากรู้เหมือนกันนะว่าถ้าเป็นแบบว่า iron golem เนี่ยมันจะรอดหรือเปล่านะ iron golem คือมันถึกมากเลยนะเว้ยคุณผู้ชมมันก็ต้องลองนี่ฮะเจ้านี้อ่ะวางไปแบบนี้นะครับเสกมาเลยเอ้านี่ไงเสกได้แล้วนะครับเฮ้ยคุณผู้ชม iron golem ก็เจ็บเหมือนกันว่ะไม่ว่าจะเป็นตัวอะไรเนี่ยมันก็ไม่น่ารอดนะครับเพราะฉะนั้นลงไปเลยดีกว่า land ครับผมเฮ้ยเดี๋ยวเรานั่งตรงนี้เลยเหรอลงไปลงไปแล้วก็ตอนนี้เรากลับมาที่โลกแล้วนะครับผมแต่ว่ามาลงที่ไหนวะเนี่ยเดี๋ยวไม่ใช่ที่เดิมนี่หว่า พอลงปุ๊บนี่แบบโอ้โหระเบิดเลยครับเฮ้ยคุณผู้ชมดูดิเวลากลับมาโลกเนี่ยคือลื่นจัดเลยอะโอ้โหคิดถึงความลื่นแบบนี้ฮะผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าทำไมเนี่ยเวลาเราไปที่นู่นแล้วแบบแหลกจังเลยเนี่ยผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะแต่ว่ากลับมาได้ก็ถือว่าดีแล้วฮะโอเคพูดถึงเอเลี่ยนเนี่ยมันจะมีเพิ่มอีกปะขอดูก่อนมีตัวอะไรบ้างฮะเจ้าวันนี้มีไข่แปลกๆมาเพียบเลยตัวนี้ก็จะเป็นแบบว่า Enderman เหรอเฮ้ย Enderman แบบใส่ออกซิเจนอะโคตรเท่ฮะมีอย่างนี้ด้วยเหรออันนี้ก็จะเป็นแบบว่าแม่มดเนี่ยผมนี่แม่มดใส่ออกซิเจนนะครับอันนี้ก็จะเป็นตัวอะไรวะเนี่ยเฮ้ยมันเป็นหนอนเหรอ slime นะครับเฮ้ยโอ้โหเดี๋ยวบอส creeper หัวอย่างใหญ่ฮะมี3หัวด้วยนะครับผมนี่คืออะไร Spider Queen นะครับน่ากลัวแต่ละอย่างอ่ะแล้วก็มันจะมีของเหลวด้วยนะครับอันนี้ก็จะเป็นน้ำมันเหรอปึ๊บลองวางไปฮะนี่อันนี้ก็จะเป็นเชื้อเพลิงนะครับมีกรดด้วยนะครับผมถ้าโดนนี้น่าจะเจ็บนะเนี่ยถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับผมฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจผมด้วยนะครับแล้วก็ถ้าใครอยากเล่น mod นี้เนี่ยลิงก์โหลดก็อยู่ใต้คลิปเลยนะครับผมสามารถโหลดไปเล่นได้เลยฮะสำหรับคลิปนี้คงไม่เท่านี้สำหรับวันนี้สวัสดีครับผมบ๊ายบายครับ